มาอีกบ่ปลากระแยง มีตึกมีตักบ่เฮ้ยตึก
หยุดแล้ว โอ้ ปลาซอยล้วนๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามารุ่นป่าอยู่คิริมา Sukhothai คือเก่าพี่น้องเขามายอกกระเดื่องครับวันนี้ น้ำกันไหลเรื่อยครับจะสิจังไหนล่ะ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับสิบศอกสองเส้นเครื่อง เอ็น ยี่สิบครับ
โดดแล้ว โดดแล้ว โดดแล้ว
โดดเลย
โอ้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 ยหลายตัวอยู่
ตัวพี่น้องบาทแรกแห้งหมานครับ
มามันมาเด้อ
บรรยากาศก็ยังหนาวก็พี่น้องเลย นี่จัดเอ้
เฮ้ย ไม่มิด
ย
เกือบ
เกือบพี่น้อง นึกว่าบ่มี
อืม ลงแล้ว
หัวเสียบตัวนี้ ไปแล้ว
โดดแล้ว เหลือบ่
มัด ตัวเดียว
โอ้ย มาตัวเดียว ไม่พาเพื่อนพาฝูงมาเลย อืมโดดแล้ว
เจ็กตัว
ตัวหนึ่ง <laughs> อ้าว
โอ้
สาม
สามตัวสามตัวพี่น้อง โอ้ยปลากระแยงนะ
ตัวเหลืองอ้อยเลย
แยงพี่น้องเลย เป็นฝ้าแล้วพี่น้องครับ
น้ำมันเป็นฝ้า
มันเป็นฝ้าครับ โอ้ยหนาวพี่น้องเอ้ย แต่ยามได้เศร้าหนาว ขับรถมาสั้นเบิดครับผม ก็สิมาหอด มีโดดบ่รอบเนี่ย ตึกมีตักน้ำเขาบ่
อุ้ยโดดแล้วหนึ่ง
มีงูบ่ หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวเนาะ
<laughs> มีตัวเดียว
เอ้ยปลาพี่น้องเอ้ยเอ้ย คือหาใหญ่ต้นปีอะบุเนี่ย ถามมันเขามาหลายครับปลาเกลือพี่น้องขายว่าผมไม่ได้ขายพี่น้องปลาเกลือ เก็บไว้ผมเก็บไปถ่ายกินครับผม ปลาคอมันหาซื้อยากครับ พอดีเพิ่นข้างๆเฮือนเพิ่นสูบสูบสานะครับ ก็เลยได้ไปขอซื้อน้ำเพิ่นพี่น้องเอาไปถ่ายกินครับผมไม่ได้ขายครับปลาเกลือ ปึ๊บ
โดดแล้ว โอ้ยบุ้ยปลาอะไร
ปึ๊บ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 
ตะเพียน
ปลาปลาไอ้ปลาสอย
ใช่ไหม เอ้า <laughs> ตัวใหญ่แท้
ปลาสอยพี่น้อง มันปลาปาก
เออตอนแรกคิดว่าปลาปาก
ขนาดสวยมากยังหนาอยู่พี่น้องเอ้ย
ตึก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  <laughs> ยอสั่นสะเทือน
คือเป็นสิบ่มีบ่เห็นมัน ตีงข้ามือ
<laughs> ยอสั่นสะเทือนอยู่
กลุ่มประกลุ่มครับผม ปีนี้มานี่พอเป็นฝูงเลยครับมองนี่ ช่วงน้ำแห้งๆนี่
ตึง
อือหือ
<laughs>
โดดเลย โอ้ดิปีนี้เราพี่น้องยังสิ เอ้ย
อุ้ย เกือบ <laughs>
สองพี่น้อง โอ้ยเกือบเกือบเกือบบ่ได้ ตัวใหญ่ๆอยู่ครับมันนี่
อืม อุ้ย <laughs>
ปุกไปทั้ง
งัดแรงเกินพ่อ
อืม
อืม
มาอยู่ยุบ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 อยู่
ปลากุ้ม
ก็จับฝูงมาเลยปะกุมมันนี่ ทีละโตทีละโตพี่น้อง อาจจะว่าตัวใหญ่เอาอีกละ เป็นฝ้าพี่น้องนะ
น้ำมันไม่ไหลได้
อ่า มันก็ไหลเอื้อยอยู่ครับแต่ไหลบ่แห้ง ตึ๊ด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 อยู่ อ่ะเก็บน้ำกันพี่น้องโครงการเก็บเจอตัว ดีว่าติด
ตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่ครับเอาใส่วันตัวใหญ่เอามาเนี่ย
ยุบยุบ นั่น <laughs>
มาโดนๆมาพี่น้อง ไปแง่งนี่ รุ่นนี้หาตัวกับอิ่มครับ แกงใส่หน่อไม้หลาย
อุ้ย <laughs> ไปซ้ำ
โอ้ยตัวแรกก็ไปเลยพี่น้องเลย
ตะเพียน
โอ้ยเสียดายครับ
พลิก เน็ตไปเลย ตัวใหญ่นะ
โอ้ ยตัวงามอยู่ครับพี่น้องปลาปากว่าไง โดดก็บ่สูงสำนะ
โดดพลิกกันนี่ไปเลย <laughs> โอ้ย <laughs> อียาอาอา
โอ้ งูก็มาพี่น้องปลาก็มาบาดนี้
แมวแมว <laughs> มอเตอร์ไซค์ล่ะ <laughs> เฮ้ย
โอ้ย
เอ้ยเนาะ ลีดมันลงไปได้ไหมนะ <laughs> โอ้ย
งูน้ำนะพี่น้อง
พันแล้วพันแล้ว พันแล้วพันแล้ว
เฮ้ย ลงไปลงไปลงไป
มันลงมาได้มันติดพุง
ติดพุง
จับหัวเลยปั๊บ อืม ค่อยๆลูดมา
ไม่อยากขามันพี่น้องมัน หาอยากหากินขึ้นกันมาเฮ้าเนี่ยครับ จึงว่ามาพอกันพอดี
อืม มันติดพุงโยนไปนู่นเวียงไปใกล้ๆ อืมไป
ไป
ไม่ต้องมาอีกนะ ลึกแล้ว
อุ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ หอยเชอรี่มันบ่ใหญ่พี่น้องหอยเชอรี่
<laughs> เจลีตัวหน่อย
เกือบ ไปครับ
โอ้ปลาอะไรอัน
ปลาอีกปลายัง
น่ะ
โอ้
ปลาปาก
มันแหลนอยู่ข้างในเนาะ ไปเก็บปลากระแยงกันครับ
แลนเป็นคิวเลย
เอ็กซี่หาตัวไปมกหมอพี่น้อง เอาติดระบาดนี่ แต่จังสิได้พี่น้องเดี๋ยวตัวน้อยละตัวใหญ่บ่ได้เนาะ
<laughs> โดดเอาหมด
ปากปากปาก ปึ๊บ ไปแล้วพี่น้องพักตัวไปเบิดระบาดนี่ มาอีกบ่ ตึกตึกอยู่ตัวละ
นั่นเด้
แป๊บ
ไปแปบ นี่ อีแปบ
มีแต่อีแปบเนาะมันสวยมากเนี่ย
<laughs> เก็บอีแปบไป
ปลาอยู่ไสล่ะปลา
นั่นดี <laughs> สี่ตัวเลยนะ
มาจังไหนละรอบนี้พี่น้องบ้านนี้ อ๋อเดี๋ยวปลากระแยงนะพี่น้อง
โอ้ยปลากระแยงสองตัวทำไม่ดีตก
กำมัง โอ้ยเริ่มติด อหย่างอีก
อ๋อ
ติดขี่มาแล้ว หัวเสียบอีก อ่ะ พอแกงอยู่พี่น้องกลับมาเอ้ยปลากระแยง สี่ตัวนี่ละแบ่งกันคนละสองตัว กระแยงมาบ่ตึกตึกตึกอยู่ตึกอยู่ตึกอยู่ โอ้กระแยงพี่น้องกระแยง
ห้าตัวแล้วห้าตัวแล้ว
ตื่นเต้นกันยังเขากระแยงตอนนี้
ติดติดติด ติดเงี้ยง
ตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้องปลากระแยง แยงตึกตึกตึก มาอีกบ่ปลากระแยง มีตึกมีตักบ่เฮ้ยตึก
หยุดแล้วโอ้ ปลาซอยล้วนๆ
มากับแย่งบ่มาเลยมีแต่ปลาสอย จอติงบ่
โอ้ย
เอ็กโต
ตัวหนึ่งโอ้
โอ ปลากระแยงเหียไปซ้ำ
้
กระแยงหน่อยพี่น้อง
รู้
เอ้ยรู้ไปซ้ำ เดี๋ยวต่อพี่น้องรอบนี้ ตึกบ่ตึก ติงบ่ติง
จริง
โอ้ยตัวหน่อยพี่น้องรอบนี้ หาตัวหนึ่งครับ เออปลาอีกปลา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 ปากวะเนาะ
อุ้ยปลาอะไรวิ่ง
เห็นไหม
นี่
โอ้
<laughs> เย่เย่
ป้าวงานฟ้าอย่างนี้พี่น้องเอ้ยปลาเพียปลาเพียครับ
แลนกลับเลย ปากกา
แลนในทางผลมาหอดทั้งปีเลยน่ะ
<laughs> แลนถึงหูยอฟังไง
ปลาอีสาน
แต่ว่าปลาปากมันคือบ่โดดจักเทือ
ว้าวมันปลาปาก
อืมโดดแล้วหนึ่ง
หนึ่งตัวแล้วครับตัวเดียวนะพี่น้อง รอบย่ออยู่
เอาที่เห็นโดดมันตัวใหญ่กว่านี้ <laughs> มันจะตัวใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ
มันก็ขนาดนี้ถ้าขนาดนี้เอามาให้มันมีเน็ตนะ
ก็
เนี่ย
อืม
อืม
ผลงานวันนี้พี่น้อง <laughs> บ่ได้ปีครับผม
อืม
ปลากับบ่ได้ครับช่วงนี้ <laughs> มาหาปลาครับเนี่ย เนี่ย
อืม
บ่ได้กินพี่น้อง
คอยติดไง
ครับไม่ค่อยติดครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมจะได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สวัสดีทุกคนครับผม